สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมตัว สี่ร้อยสิบ นะครับ แหนบเพลาเดียวนะครับ ลายพระนเรศวรนะครับ งามมากครับ ลาย ลายกนกไทยนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยสิบ อ๋อ งามเลย คันนี้กองบนครับผม อ่า ไฟท้าย แอล อี ดี ครับผมคันนี้ ช่องล่างแหนบ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับลาย ช้างนะ โอ้ยลายจัดว่างามครับ เราดูภายในกันนะครับ เบาะหนังเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เดี๋ยว พาชมนะครับ พวงมาลัยเป็นขอบดำครับ โคตรสวยเลยครับนี่ พันเก็บแบบ รีทัดเดอร์ นะครับ นี่มีห้าระดับนี่เป็นเสีย ส่วนมุมนี้เป็นสวิตช์ไปแล้วนะครับ สวิตช์พวกไฟ แต่ก่อนมันจะมีไอ้ที่บิดเนาะ นี่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นสวิตช์กดนะครับนี่ อันนี้เหมือนเดิมครับ ล็อกรถปลดล็อกเหมือนเดิมครับ ปรับระดับ มุมมองทัศนวิสัยนะครับ Cruise Control นะครับ Retarder ระบบแอร์ต่างๆนะครับ หน้าปัดเจ็ดนิ้วนะครับ นี่สวิตช์ปอกแป๊ก สวิตช์ยกล้อนะครับ ยี่สิบ เอ็น ครับ ตรงนู้นก็มีสามรุ่นครับ มีสิบล้อนะสิบล้อคันหนึ่งสิบล้อขวาคันกลางก็ สิบเจ็ด เอ็น อันนี้ยี่สิบ เอ็น ล้อๆ นี่แต่ชอบพวงมาลัยครับพวงมาลัย เพิ่งสังเกตครับว่าเขาเปลี่ยนไปเนี่ยแต่ก่อนโครเมียมนะอันนี้เป็นสีดำ ดำสวยเลยนะครับ นี่หน้าปัดเจ็ดนิ้วนะครับ มันอาจจะดังหน่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเขาติดตั้งชีวิตไปแล้วว่ารถรถมันส่งมอบแล้วนะครับผม อาจจะดังหน่อยนะครับนะ เอาละก็ปิดดีกว่าเนาะมันดังเนาะปิดดีกว่า กุญแจก็โอ้ มีสี่อันเลย ล็อกรถปลดล็อกรถ เดี๋ยวนะมีอะไรนั่นอีกนะเดี๋ยว ช่องช่องเก็บของด้านบน อ่า แหมแต่ชอบพวงมาลัยรุ่นนี้จริงๆเลยนี่ ที่เปลี่ยนใหม่นะครับโอ้ งามจริงๆ อ๋อถ้าถ้าเปิดกดมันเป็นตัวนี้อ๋อ อันนี้ก็เป็นอ๋อ กระจกมองข้างนะครับนี่กระจกมองข้าง อันนี้ก็เป็นม่านม่านข้างนะครับ นี่ม่านข้าง ให้หลุดไปทางบนนู่น นะครับเดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างกันนะครับเดี๋ยวผม พาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบ ฝาครอบสวยมากนะครับเอ โอ้โหงามจริงๆลายไทยนะครับใส่ลายไหนก็เหมาะครับตัวใหม่ โอเคขอบคุณครับขอบคุณรับชมนะครับ รอคันต่อๆไปได้เลยครับผมขอบคุณครับ